สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยผ้ารวยมันมนทการผ้ารวยเซียนซาอูผ้าโชค มื้อนี้แม่น้อยผ้ารวยกับสิพามาตามแนวทางลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุหมู่บ้านนี่ ก็เข่าเลขเด่น เนาะค่ะ เลขเด่นเฮาให้เด่นเอาไว้อยู่ที่หกกับสอง จับคู่ ขึ้นลงแต้มเนาะค่ะจับคู่ลงแต้มเฮาให้จับคู่ไว้ เจ็ดสองหกสองลาวสตาร์ก็ออกห้าสองเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี รูดเอากะสีได้เนาะค่ะเมื่อวานนี้ คือตัวเลขของอาจารย์เซียนซาอุเลข เด่นเลขรูดของเพิ่นนี่มันก็สิเข้าทุกมือเนาะค่ะ ถ้า เอฟ ซี เฮารูดเอากะสิได้เนาะค่ะแม่นมันสิได้หน่อยมันก็ได้ทุกมือ มันก็ยังดีก็เฮามาเล่นเจาะแล้วบ่ได้บ่ถูกเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮากะ ลองรูดเอาลองเบิ่งเนาะค่ะว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอูนี่ มันก็สิถูกสิเข้าทุกมือเนาะค่ะเฮารูดเอามันก็สิเข้าทุกมือ เลขเด่นของเฮาเมื่อวานนี้เพิ่นเด่นให้ไว้หกกับสองเนาะค่ะ ลาวสตาร์ก็ออก เจ็ดสามเจ็ดห้าสองเนาะค่ะ มื้อนี้ อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็ให้เอาไว้ เด่นแค่ตัวเดียวเนาะค่ะเด่นตัวเดียว นี่ค่ะ เด่นศูนย์ตัวเดียว มื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขเด่นลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุก็คือศูนย์ตัวเดียวเนาะค่ะศูนย์ตัวเดียว จับคู่ให้ก็สิมีอยู่สี่คู่สี่หางคือเก่าเนาะค่ะ สองตัวก็สิมีศูนย์สี่ศูนย์ห้าสามสี่สามห้า แล้วก็สามตัวก็สิมีสามคู่สามหางก็สิมีสามหนึ่งโทษค่ะหนึ่งสามห้าหนึ่งศูนย์สี่สามศูนย์สี่ นี่เนาะค่ะคือตัวเลขลาวสตาร์ของเฮามือนี้ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ เบิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นแนวทางเด้อค่ะทางช่องเฮากะ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดเนาะค่ะทางช่องเฮาให้เบิ่ง สำหรับผู้มักผู้ชอบ ลาวสตาร์เนาะค่ะ สำหรับผู้เพิ่นมักผู้เพิ่นชอบถ้าผู้บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ เฮาให้เบิ่งเอาไว้สำหรับผู้มัก ผู้ชอบ แล้วก็มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ ถ้าท่านใดบ่มักบ่ชอบ เฮาก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะถ้าผู้มักผู้ชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยผ้ารวยเนี่ยเด้อค่ะ หนึ่ง หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์กะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะค่ะ แนวทาง ลาวสตาร์มือนี่ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็แคปหน้าจอเอาไว้เนาะค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้ถ้ามักก็จังค่อยจัดขัดกับพาน ทางช่องเฮาเป็นเพียงสื่อกลางให้แนวทางเท่านั้นผิดถืกกับบ่ว่ากัน ตัวเลขทุกตัวมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ บ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใด เสมันเข้าทุกมือมันก็คงสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะมันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีอายุวรรณะสุขะพละ ทั่วหน้ากันสุคน สวัสดีค่ะ